กูก็จะคอยดู ว่ามึงจะทำได้ได้ขนาดไหน ไอ้บอม พูดจบ สิงห์กับบอมก็เข้าแย่งบาสกัน กันอย่างดุเดือดยังไม่มีความเกรง เกรงกลัว กลัว และแล้วทันใดนั้นบอมก็พ่ายแพ้สิงห์เพราะว่าสิงห์นั้นเดาะบาสได้เก่งกว่า เมื่อบอมพ่ายพ่ายแพ้แพ้ทุกคนในโรงยิมก็พากัน กันโห่ร้องแสดงความยินดีกับ สิงห์สิงห์ก็ยกมือขึ้นมาอย่างภูมิ ภูมิภูมิใจ แต่ในตอนนั้นเอง ตอนแต่ในตอนนั้นเองเอมเอมวิ่งเดิน เดินสะพายกระเป๋าเข้ามาหาพี่ชายของของ ของของตน